ในบ้าน ร้างกลางป่า คืนหนึ่ง เสียงประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แสงจันทร์รางๆส่องลอดหน้าต่างแตกๆ เผยให้เห็นฝุ่นลอยในอากาศ เสียงนาฬิกาโบราณเดินช้าๆท่ามกลางความเงียบงัน ข้างนอกมีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาไม้ กับเสียงลมพัดใบไม้สั่น แต่บางครั้งจะมีเสียงกรีดร้องแว่วมาเบาๆจากในป่า ไม่มีใครรู้ว่ามันคือเสียงอะไร ถนนสายนี้ไม่มีใครกล้าขับผ่านหลังเที่ยงคืน เพราะทุกครั้งจะมีใครบางคน ไม่เคยได้กลับถึงบ้าน คุณได้ยินเสียงนั้นไหม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oracle of Time เราจะพาคุณเดินทางไปกับเรื่องเล่า วิดีโอ และแรงบันดาลใจ Oracle of Time ขอนำเสนอ
กลางคืน ข้างถนนสายเก่า หมอกลอยต่ำปกคลุมบ้านร้าง ลมเย็นหอบกลิ่นดินเปียกกับธูปเก่า คลุ้งไปทั่วอากาศ บ้านไม้สองชั้นหลังนั้น ตั้งอยู่เงียบๆริมทาง ท่ามกลางแสงไฟถนนที่กระพริบ ทุกอย่างเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงในอก เสียงนาฬิกาโบราณเดินช้าๆ ผสมกับเสียงหยดน้ำฝนกระทบหลังคา มีเพียงเสียงลมอ่อนๆ พัดใบไม้แห้ง ปลิวไปรอบบ้าน บางคนว่าถ้าเดินผ่านบ้านหลังนี้ในคืนฝนตก จะเห็นเงาเด็กผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างถนน เคยมีคนบอกว่า ถ้าเห็นเธอเมื่อไหร่ อย่าเลี้ยวหลังเด็ดขาด คืนนั้นทุกอย่างเหมือนจะสงบ เสียงเพลงคอเบาๆลอยในอากาศ กับเสียงล้อรถกลิ้งช้าๆไปตามถนนเปียกฝน สองข้างทางมีแต่ต้นไม้เรียงราย เสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วๆ เจือเสียงลมผ่านหน้าต่าง ภายในรถอบอุ่น มีแสงไฟหน้าปัดเรืองๆกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ขับผ่านบ้านร้างกี่ครั้ง ก็ไม่เคยมีอะไร ทุกอย่างดูเงียบสงบเหมือนไม่มีอันตราย ใครจะคิดว่าในวินาทีนั้นเอง ความกลัวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้น ทันใดนั้น รถเบรกกระทันหัน เสียงยางเสียดสีกับถนนแฉะๆดังก้องไปในความเงียบ ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า กลางสายหมอกขาวจางๆ มีร่างเด็กหญิงผมยาวในชุดขาว เธอยืนขวางถนนไม่ไหวติง ผมดำสยายปิดใบหน้า ร่างเล็กซีดขาวในแสงไฟรถ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาดำโตจ้องมาที่คนขับ คนขับชะงัก ลมหายใจสะดุด จ้องกลับไปอย่างไม่เชื่อสายตา แต่ในพริบตาเดียว เด็กหญิงหายไป เหลือเพียงเงาบางๆวูบผ่านกระจกข้าง แล้วเสียงกระซิบเย็นยะเยือกก็ดังขึ้นข้างหู ออกไปจากถนนนี้ ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ แต่ในใจยังสั่นไม่หยุด เสียงเครื่องยนต์ดับลง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิททันที มีเพียงเสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคารถ ในห้องโดยสารอึดอัด ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ สายตาเหลือบมองกระจกข้าง แต่มีเพียงเงาดำพร่าในสายหมอก ได้ยินเสียงฝีเท้าบางเบา ก้าวเข้ามาใกล้จากด้านนอก หัวใจเต้นแรงขึ้น เสียงทุกอย่างเงียบงัน ลมหายใจติดขัดในลำคอ ทันใดนั้น สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ลอยวนอยู่รอบตัว เหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหลัง มือเย็นเยียบก็ค่อยๆเอื้อมมาแตะที่ไหล่จากเบาะหลัง แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใคร มีเพียงความเงียบงัน และฝนที่ตกหนักกว่าเดิม มีตำนานเล่ากันว่า ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ข้างถนนสายนี้ คือที่ฝังร่างหญิงสาวผู้โชคร้ายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ไม่มีใครรู้ชื่อ ไม่มีญาติไปเยี่ยม ชาวบ้านต่างเชื่อว่า ดวงวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ไม่อาจไปผุดไปเกิด ในคืนฝนตกหนัก คนขับรถหลายคนบอกว่า มองเห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดขาว เดินช้าๆริมถนน ท่ามกลางหมอกและแสงไฟกระพริบ บางคนได้กลิ่นดอกไม้สดแรงๆลอยเข้ามาในรถ ทั้งที่ปิดกระจกแน่น เขาว่ากันว่า ถ้าได้กลิ่นนี้ต้องรีบขับให้เร็วที่สุด อย่ามองกลับไป อย่าชะลอรถ และอย่าหยุดรถข้างทางเด็ดขาด เพราะบางครั้ง วิญญาณของเธออาจกำลังมองคุณอยู่ ในความมืด คืนนี้ คุณกล้าขับผ่านถนนสายนี้ คนเดียวหรือเปล่า ลองนึกภาพสิ กลางดึกมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงหมอกกับเงาต้นไม้ไหวๆ แต่ในความเงียบ คุณกลับรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ ถ้าวันหนึ่ง คุณต้องติดอยู่ในบ้านร้างหลังนี้ เสียงฝนตกไม่มีทีท่าจะหยุด แสงไฟดับ เหลือเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง คุณจะกล้าลุกเดินออกจากบ้านนี้ไหม หรือจะเลือกขังตัวเอง รอเช้าอย่างเงียบงัน บางคนอาจรอด บางคนอาจไม่ได้กลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากช่อง Oracle of Time ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ไปรู้จักความลับและตำนานที่ซ่อนอยู่ในทุกค่ำคืน คืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ